สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้า มื้อนี้พ้อกันป่าเห็ดคือเก่าครับ มาผู้เดียวนะครับมื้อนี้เนาะ เบิดป่า มีอยู่ผู้เดียวนี่แหละ <laughs> น้องแพรวบ่ได้มานำครับ เบิ่งดอกนี้ครับ สุดยอดเลย คราวที่แล้วมาบ่เห็นครับ ใหญ่แฮง ป๊าด เบิ่งครับ มันเห็ดคือหยังล่ะนี่ <laughs> นี่ฝ่ามือผม ใหญ่แฮง โพดโพ บ่ตาดีอีหลีบ่เห็น สองดอกเน้นๆเลย สามครับ โอ้ย สี่ครับ โอ้ย สุดยอด เห็นบ่ครับ มันเอายากครับ มันบ่ได้อยู่พื้นเป็นแปนเนาะ เราต้องค่อยเอาหญ้าออก คันบ่เอาหญ้าออกนี่มันก็จะหัก ก็จะมุ่นเนาะ ก็จะบ่งาม นี่ ผู้ใดว่าผมเอาช้า บ่แม่นนะครับเนาะ อยากเอาไวๆอยู่ แต่ว่ามันมีหญ้าเห็นบ่ หญ้าคุ้ยไปคุ้ยมาจั่งซี้ อื้อหือ สุดยอด จะดอกงามๆ เห็ดป่านี่ หัก โพดโพ ดอกเห็ด สี่ดอกครับ จังหวะนี้ โพดโพดอกเห็ด อื้อหือ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ซ่อน มื้ออื่นนี่เฒ่ากว่านี้แน่นอน เปื่อย เบิ่งอันนี้ครับ โอ้ จะงามๆทั้งนั้น นี่มันเอาเร็วบ่ได้ครับ เอาเร็วดอกเห็ดจะหัก นี่จะหญ้า โอ้โห ออนซอนเห็ด <laughs> บ้านผู้บู แต่สวยๆทั้งนั้น ดอกนี้ครับ โอ้ สามดอกครับ สามดอกทั้งนั้นเลย สี่ดอกครับ ทางมันก็มี บริเวณนี้บ่ทันได้เข้ามาจักเทื่อครับ โอ้ย ยังงามๆทั้งนั้น พอดีคำ ส่ำนี้น้องแพรวมัก คนเดียวเหมือนปลา นะครับโอ้ยแต่ดอกงาม ยอด อันนี้ได้เอาออกมาแล้วครับ คันเอาไว้เขาก็เหี่ยวตายซื่อไปนะ โอ้แถบนี้มีแต่ดอกงามครับ ออกหลายเลย เก็บมันเลยวันนี้ <laughs> ยอดครับเห็ด
ได้หลายแล้วกัน
อืม ออกได้อยู่พุ่น
อืม
ปีกายเดินทางนี่มันก็หลายอยู่เด้เนาะคนบ่ใครมาคนเข้าไปหม้องลึกนะครับมีแต่ดอกอย่างนี้
บ่เห็นน่ะ
บ่เห็นเห็ดว่ะ
เออ
<laughs> มันสีคือใบไม้โพดนะครับ
บ่เห็นเห็ดอ่ะ
ดอกอย่างนี้ทั้งนั้น
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่มันได้หลายอยู่
นี่น่ะจังซี่ล่ะไอ้คันคนบ่มาหามันได้ใหญ่มันก็งาม
เออมันงามดอกน้อยมันบ่โอ้ยมันกินกับบ่แซ่บบ่บาน มันเสื่อมเป็นสิ
อือ สี่ห้าดอกแกงอิ่มเนาะ
ดอกน้อยดอกไม้
อืม
ดอกหญ้า
ครับ
นี่ดอกเดียวเท่านั้น
ออกยากเลยหญ้าหลาย
เอาจักดอก
สองเห็นสองดอก
ดอกเดียวกินเขา กินลังเลี้ยงแล้ว
นี่นะครับคันมันบ่ออกนำป่านำอันนี้มันก็ออกนำเหง้าส่วนหลายงามๆ
ดอกใหญ่ดีเนาะ
อืมมันเป็นอาทิตย์แล้ววะนี่ซุมนี้
ดอกเปิ้งเทิงอยู่เว้ย
อืม
มันน้ำหูเนาะ
ส่ำฝ่ามือ น้ำหก ซุมนี้มันเพิ่งเกิดครับ ดอก โอ้ มันซ่อนเห็ด ดอกงาม เสียดาย ขุดเอานี่ คนเริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าเห็ดก็บ่ได้หลาย ผู้ใดตาดีก็ได้ไปเนาะครับเนาะ ครับ งามๆ บานๆ งามๆครับ ดอกเห็ด ตาดีก็ได้เท่าละพี่น้องเอ้ย เห็ดมันก็คือกันกับใบไม้โพด ตาดีก็ได้ ตาบ่เห็นก็บ่ได้เห็ดนะครับ งามทั้งนั้น ย่างไปใส่กระเพาะคือเก่าแหละครับ คันหมานนะครับ สองดอกเน้นๆ สวยๆ นี่จะดอก โคนบ่ได้ ไว้ให้เขาเป็นเชื้อ เกิดอยู่ในหูเลยตัวนี้ ไว้อีกมือหนึงนี่ย่านเน่าอยู่ครับ นี่ก็ได้อยู่ งามๆ ซ่อนเห็ด บริเวณนี้หลายดอกอยู่ครับแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สุดยอดครับ ดอกเห็ดไหม ข้างๆกันเลยครับ โอ้โห คันแม่นเห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดปวก หรือว่าเห็ดผึ้งท่ามจังซี่เนาะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งท่ามนี่คือสิคัก อันนี้ก็แซ่บคือกันล่ะครับ มันมีวิธีเฮ็ดให้เขาบ่ขมอยู่ โอ้ เห็ดยูคาโพดโพ เห็ดยูคา สุดยอดครับ ดอกงาม เต็มเลยครับ โอ้โห โอ้โห เห็ดอีกดอกหนึ่ง ข้างในอีกดอกหนึ่งครับ หกดอก จุ่มเดียว ข้างหลังยังมีครับ เต็ม อู้มาเกิดในหู น้ำไหลลงไปใส่มัน เกิดขึ้นมา โอ้ สุดยอด โอ้ งามแต่ว่าอันนี้ไหม จุ่มนี้งามครับ ดอกกำลังสวยๆทั้งนั้น เกิดอยู่เงาเลยครับ โอ้ย สุดยอด เห็ดป่านี่อ่อนซ้อนหลาย มีทุกเงาเลยครับบริเวณนี้ คนบ่มาทางนี้ คนไปทางข้างล่างพุ่น เบิ่งครับ เป็นตาอ่อนซ้อนบ่ เต็มอยู่ น้องเอ้ย พี่ พี่ มีแต่ดอกนี้ครับ คนมองข้าม เสร็จผม มีสกอร์เลย อือ ได้คือเก่า มันจะเปื่อยแล้วครับ อีกจักสองมื้อนี่เปื่อยเลย ตอนนี้มันเฒ่ากำลังพอดีกิน เฮ็ดแห้งบ่ได้นะ โอ้ สองดอกครับ เพราะมันมีดอกเดียว เปิดออกเห็นอีกดอกหนึ่ง โอ้ย จะอ้วนๆทั้งนั้น งามทั้งนั้นเลย โอ้ อยู่นี่ยังเป็นหมู่บัดนี้ มันมาเกิดในหลุมครับ หม่องนี้มีน้ำขัง มีรถเห็ด อืม อืม ตัดหักทิ้งเลย หมู่เป็นจุ่มเลย อืม อืม พักเซาเมื่อยก่อน <laughs> เมื่อยครับ แดดร้อนแล้วเมื่อยเลย น้ำเฮาใกล้จะหมดแล้ว น้ำหมดขวดนี่สิพาเก็บอีกจักระยะหนึ่ง ให้มันเต็มตาพุ่นละครับ ล้นพุ่นละ จั่งออกป่าเฮา ไหนๆก็มาแล้ว เอาให้ถึงที่สุดไปเลย ย่างไปใส่กับพ้ออีกคือเก่าครับ นี่ ดอกหนึ่ง สองดอก สามดอก หลายอยู่ครับบริเวณนี้ เดี๋ยวผมหาทั่วๆหลายกว่านี้ คิดว่ามันอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่ ผลงานเฮาครับ เต็มกระตา ทับกันกับพ่อปานนั้น เต็มถาดครับ ถาดบักใหญ่เลยนี่ อันนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับ ผมก็เลยแยกออก ล้นเลยแหละ บ่มีหม้องใส่ <laughs> ก็เลยมา เนาะ ล้างครับ ล้างดีๆ เฮ็ดเมนูกินแซ่บๆ